สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อป เป็นช่างภาพ ก็ฟรีแลนซ์นี่แหละ เดือนหนึ่งรายได้ก็เกือบแสน แต่บางเดือนก็สองพัน วันวันถ่ายรูป ถ่ายรูป ทำรูป นอน หน้าจอคอม นอน ทำรูป วัฏจักรเดิมๆ อยู่ๆก็เกิดโหมดเงียบขึ้นมา งานหายาก วันๆไม่ทำอะไร ก็อยู่แต่ห้อง ต้องหางาน เปิดเน็ต กว่าจะเจอลูกค้ามาโพสต์ต้องการช่างภาพ คนโพสต์หนึ่งคน แต่คอมเมนต์ช่างภาพสามร้อยกว่าคน ดวงดีก็ได้ คงเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้งานมา ถ้ามีการจัดการที่ดี มีอะไรมาให้บริการหางานให้ ก็คงมีเวลาชีวิตมากกว่านี้ ไม่ต้องวันๆมานั่งอยู่หน้าจอคอมหางานเมื่อไหร่จะได้ ช่างภาพก็ เดี๋ยวนี้ก็เป็นกันง่ายเนาะ แข่งจะเหยียบกันตายอยู่แล้ว แต่ก่อนก็เคยอยู่ในฐานะลูกค้านะ ก็เคยไปโพสต์หาช่างภาพ โดยบอกขอบเขตเท่านั้นเท่านี้ ต้องการสไตล์นั้นสไตล์นี้ แต่บางคนก็ไม่อ่าน มาโพสต์รัวๆๆๆๆ สุดท้ายเราต้องมานั่งคัดกรองเองอีก ในแบบที่เราอยากได้ เดี๋ยวนี้ช่างภาพก็ทำอะไรเหมือนกับพวก มีเวลาว่างสักสองสามชั่วโมงหากคุณต้องการรายได้เสริม ถ้ามีตัวคัดกรองที่ดี อยากได้ช่างภาพสไตล์นั้นสไตล์นี้ เรทราคา